กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมมาพ่อแม่พี่น้อง เมนูนี้ต้องอยากจะบอกว่าเป็นเมนูเอ่อของเจ้าเหนือแต๊ๆเนาะ เป็นเมนูเอ่อพื้นบ้าน จะไม่มีขายตามร้านทั่วไปเนาะถ้าพ่อแม่พี่น้องอ่าทางภาคอื่นมาเที่ยวทางเหนือพ่อแม่พี่น้อง ก็ไอ เอ่อส่วนมากก็จะทำกินกันเองนะน้ำพริกเป็นสุดยอดเมนู อีกเมนูหนึ่งของเจ้าเหนือพ่อแม่พี่น้องผมบอกไปเลย รสชาติก็จะมีความเค็มความหอมของน้ำปู ที่เอามาตำเป็นน้ำพริกเนาะแล้วก็ที่สำคัญต้อมอยากจะบอกว่าเมนูน้ำพริกน้ำปูน้ำพริกน้ำปูเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเข้ากับคอหมูย่างขนาดเนาะ คอหมูย่างคอหมูแต่ตึงว่าเข้ากับน้ำพริกน้ำปูบ้านเฮาขนาดพ่อแม่พี่น้องมาหากับข้าวกับปลาลำๆมานั่งกินด้วยกันครับผม โอ้ตำลำๆนี่น้ำพริกน้ำปู อืม คอหมูย่างหนุ่มๆ แคบหมู มะเขือต้ม เห็ดนางฟ้าอยู่ด้านหลังเน้อพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ บวบงู ยอดฟักทองแล้วก็ ผักกาดจ้อนลวกพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยสุดยอด บ่ค่อยมีขายพ่อแม่พี่น้องน้ำพริกน้ำปูนี่นะ ถ้าเป็นตามร้านที่จะขายก็จะเป็นแกงฮังเล น้ำพริกหนุ่มอีเนาะ น้ำพริกอ่อง แต่น้ำพริกน้ำปูนี่ โอ้ โอ้โห น้ำปูนี่ ตัวล่อแมงวันอย่างดีเลยน้ำปูอ่ะ โอ้ เสียวๆ ต้อมอยากจะบอกว่า เป็นบางคนบ่เคยมานั่งกินจะอี้เนาะ ต้อมอยากจะบอกว่า ถ้าเรามานั่งกินใกล้ป่าใกล้เขาใต้ห่มไม้อี้นะ เป็นบางครั้งก็จะมี เอ่อ ตัวหนอนแมงโบ้งเนาะ ที่มันลมปัดมาหลุดมาอิหยังมา เราก็ต้องผ่อน้อยเนาะ แล้วก็พวกมดพวกหยังเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ปลิวมาตามลมเอยตามหยังเอย มันก็จะตกหรือว่าไต่มา เข้ากั๋นสุดๆ ป้อแม่ปี้น้อง คอหมูย่าง คอหมูย่างกับน้ำพริกน้ำปู โอ้ย เข้ากั๋นล่องๆ อืม เหมือนฝนจะลงเม็ดพ่อแม่พี่น้อง ปอดแมงวัน แคบหมูเค็ม อันนี้ก็ออกเค็มๆหอมๆเนาะ บ่ค่อยเข้ากันแต่แดแต่ก็ได้อยู่ป่อแม่พี่น้อง <laughs> ใครอยากกินข้าว อืม อืม โอ้ สุดยอดพ่อแม่พี่น้องเนาะ น้ำพริกน้ำปูลำก็อยากจะบอกพ่อแม่พี่น้องเอ่อทางเอ่อทุกภาคเนาะเอ่อคนที่จะมาเที่ยวเหนือแล้วก็อยากจะกินน้ำพริกน้ำปูเนี่ยตามร้านเนี่ยน้อยมากเนาะที่จะมีน้ำพริกน้ำปูขายคือคือมันน้อยจริงๆอ่ะส่วนมากก็จะเป็นเอ่อน้ำพริกอ่องแกงฮังเลน้ำพริกหนุ่มอะไรประมาณนี้แล้วก็ต้องอยากจะบอกว่าเอ่อถ้าอยากจะกินฝีมือแบบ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 คนสมัยคนเฒ่าคนแก่สมัยโบราณอะไรเงี้ยโอ้โหยิ่งยากเข้าไปใหญ่เนาะนอกจากจะมีญาติพี่น้องหรือว่าจะไปขอให้เขาทำโอ้โหสุดยอดพ่อแม่พี่น้องก็ก็ก็เป็นเมนูหนึ่งที่ที่เอ่อเป็นเมนูที่อร่อยแล้วก็ติดฮิตในในเมนูพื้นเมืองของคนของคนเมืองของเจ้าเหนือเนอะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนี่ยก็สุดยอดเนาะแล้วก็ถ้าใครมาเที่ยวทางเหนือก็ลองลองลองดูเนาะมาตามร้านอาหารลองถามดูว่ามีน้ำพริกน้ำปูมีอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยลองถามดูแล้วก็กินกับอ่าผักลวกผักต้มพ่อแม่พี่น้องแนะนำอร่อยแล้วก็คอหมูย่างกินกับหมูแดดเดียวทอดหรือว่าคอหมูย่างเนี่ยแนะนำเลยเข้ากันพ่อแม่พี่น้องมีข้าวเหนียวหมดมีข้าวเหนียวหนึ่งติ๊บก็หมดหนึ่งติ๊บอ่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็โอเคครับผมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ตึงหวานล้ำใจล้ำหวานเนาะเอ่อบ้านเฮาก็ฮู้กันดีอยู่แล้วเนาะรสชาติของน้ำพริกน้ำปูก็ตึงว่าล้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องยิ่งน้ำปูเนี่ยใหม่ๆนี่ตึงว่าหอมขนาดเนาะโอ้ตึงว่าล้ำแต่ล้ำว่าก็คลิปนี้ก็ บรรยากาศ เออแดดออกแต่ก็ฝนมีเหมือนหลอดๆมานิดหน่อยสักเม็ดสองเม็ดนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ประมาณนี้บรรยากาศดีเนาะแล้วก็ธรรมชาติสวยงามเสมอแล้วก็เงียบสงบพ่อแม่พี่น้องเอ่อช่วงอันนี้มันก็เวลานั่งก็อย่างที่ต้องบอกเนาะจะมีมดมีหยังมีหมอนมีแมงบงมีหยังมันห้อยมันปิ๋วมันติดมาก็ตีต้องพอๆแยงๆกับประมาณเนี้ยเนาะก็กลัวพวกไอ้ที่มันมีพิษแล้วก็มีไอ้ที่เป็นคันๆนี่เนาะแหมอย่างปีกบ้านไปก็ต้องอาบน้ำเนาะอาบน้ำเป็นเสื้อผ้าเพื่อจะไปพอลุงพอลูกนี่เนาะกลัวขนเขินมันติดเนาะป่อมไปน้องเนาะก็โอเคครับผมแล้วคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเน้อเนาะตึงว่าลำแต่ลำว่ากับน้ำพริกน้ำปูผักต้มแคบหมูคอหมูย่างเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะลำแต่แล้วก็อิ่มขนาดเนาะปะกันคลิปหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นเมนูอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้Tomza Panning Showต้องขอตัวลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ